สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเพียงอยากจะมาอัปเดตยอดเงินบริจาคเนาะ หลังจากที่ว่าข้าพเจ้าปล่อยคลิปช่วยเหลือคนไปประมาณ สี่ห้า อี พี เนาะประมาณนั้นกะ มี เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพิ่นได้ติดต่อเข้ามาแล้วก็ขอบริจาคเงิน เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือบรรดาเด็กน้อย หรือว่าผู้ด้อยโอกาสผู้ที่ว่าขาดเขินต่างๆเนาะ ซึ่ง มื้อวานนี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้สรุปยอดการบริจาค เนาะก็ได้อยู่ประมาณทั้งหมดเนาะแม่น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย กับอีกห้าสิบบาทเนาะเท่าที่ว่าอ่า เอฟ ซี ผู้ใจบุญทั้งหลายได้ร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือว่าน้องๆที่ว่าอ่าขาดโอกาสเนาะก็ได้อยู่ประมาณนั้นสำหรับข้าพเจ้าก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่หลายพอสมควรเนาะเพราะว่าเงินหมื่นปลายเกือบ สองหมื่น นี่ตีเป็นเงินลาวก็ห้าล้านหกล้านพุ่นเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าหลายเลยแหละหลายพอสมควรเนาะแล้วก็ พอดีมี เอฟ ซี บางคนเนาะถามเขามาว่า ถ้าหากโอนเงินจากไทยมาลาว สองพัน บาทเนาะยกตัวอย่าง แล้วก็โอนมาให้บ่าวดำสิ บ่าวดำสิได้รับเต็มจำนวน สองพัน บาทบ่ สำหรับเรื่องนี้เนาะแม่นพวกข้าพเจ้าแม่นจะได้รับเต็มจำนวน สองพัน บาทเนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องนี้เพิ่นรับอ่าเป็น ธุระให้ในการโอนเงินแล้วก็รับส่งมาลาวให้เนาะเรื่องค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมพวกนั้นนี่แม่นจะบ่ถูกหักเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกข้าพเจ้าที่ว่าเพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาซอยเนาะ ซึ่ง ยอดเงินโตที่ว่าข้าพเจ้าได้เอ่ยไปตะกี้เนาะตอนนี้ก็คือมาฮอดมาถึงพวกข้าพเจ้าแล้วก็ในอีกบ่ดนนี้เงินจำนวนนี้ที่ว่าท่านผู้ชมได้ร่วมกันบริจาคมานี่เนาะ ก็คงจะได้นำไปช่วยเหลือบรรดาผู้ผู้ที่ขาดโอกาสบรรดาผู้ที่ว่าด้อยโอกาสผู้ที่ว่าขาดเคินขาดแคลนหั้นเนาะตอนนี้ก็คือต้องรอท่าโอกาสให้อ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ แม่ข้าพเจ้าก็บ่ค่อยสบายได้ก็ ต้องรอท่าให้แม่เพิ่นหายดีก็บางทีก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงเนาะอันนี้ก็ต้องขอบอกบรรดาผู้ใจบุญทั้งหลายไว้ก่อนเนาะอาจจะใช้เวลาหน่อยนึงในการนำเงินจำนวนนี้ไปช่วยเหลือบรรดาผู้ขาดเคินผู้ขาดแคลนเนาะเนื่องด้วยอ่า เนื่องด้วยเวลาของข้าพเจ้าเองนี่แหละ ก็เลยว่าอ่าอาจสิมีปัญหาล่าช้าหน่อยนึงอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำทุกๆคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพียงอยากจะมาอัปเดตยอดเงินแล้วก็ตอบคำถามบางคำถามให้กับทุกๆคน เนาะก็บ๊ายบาย